คืนนี้ฝนตกหนัก ผมกำลังจะกลับบ้านหลังจากวิ่งงานมาทั้งวัน ร่างกายล้าเต็มที แต่พอเห็นว่ามีออเดอร์สุดท้ายเข้ามา ผมก็เลือกจะรับมันไว้ ฝนยังตกไม่หยุด ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถที่ส่องทาง ผมขี่ลัดเลาะไปตามถนนเปียกแฉะ สายฝนซัดหน้าเต็มแรง ลมพัดเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนใครมากระซิบอยู่ข้างหู ผมฝืนขี่ต่อไป ไม่ได้คิดอะไร แค่หวังว่าจะส่งให้เสร็จแล้วกลับไปอาบน้ำนอนพัก แต่พอเลยเขตเปลี่ยว ถนนเริ่มกลายเป็นดินโคลน ต้นไม้สองข้างทางสูงชะลูด ไม่มีบ้าน ไม่มีผู้คน ไม่มีแม้แต่แสงไฟสักดวง เสียงฝนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงล้อบดโคลนและเสียงหอบเหนื่อยของตัวเอง ไม่นาน ผมก็มาถึงสามแยกแห่งหนึ่ง ทางแยกกลางป่าที่ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไรเลยนอกจากต้นโพใหญ่ที่ยืนต้นอยู่กลางสามแพร่งนั้น ผมหยุดรถ มองรอบๆ เงียบสนิทจนหน้าขนลุก สัมผัสได้ทันทีว่า ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของคนเป็น ทันใดนั้น เสียง กริ๊ง เบาๆ ดังขึ้นจากท้ายรถ ผมหันไปมองตามสัญชาตญาณ ถุงอาหารหายไปแล้ว ตอนนั้นใจผมหล่นวูบ ความกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่ ผมกำลังจะขยับตัวกลับขึ้นรถ แต่มีเงาคนโผล่ขึ้นมาช้าๆ กลางสามแพร่ง เธอเป็นผู้หญิงในชุดสีซีด ผมยาวปิดหน้า หยดน้ำไหลรินจากเส้นผมทั้งที่ฝนหยุดไปแล้ว เธอยืนอยู่ไม่ไกล ยื่นมือมาตรงหน้าผม ขอบคุณที่มาส่ง เสียงเธอเบาแต่ชัดเจน ลอยมากระทบโสตประสาทของผมเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ผมไม่ได้เอาของมาส่งที่นี่ ผมพูดออกไปเบาๆ น้ำเสียงตัวเองสั่นอย่างเห็นได้ชัด เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตากลวงโบ รอยแผลเต็มใบหน้า ริมฝีปากซีดขาวขยับอีกครั้ง วันนี้ครบ 7 ปีที่ฉันตาย ไม่มีใครมา จนกระทั่งคืนนี้ ผมถอยหลังแต่ขาไม่พาไป หันซ้ายขวาเพื่อจะวิ่งหนี แต่ไม่มีเส้นทางไหนที่ดูปลอดภัยเลย ทุกทิศทางคือความมืดสนิท เหมือนหลุดเข้าอีกโลก แล้วผมก็ได้กลิ่น กลิ่นเหม็นเน่าแสบจมูกจนแทบอาเจียน ผมเหลือบมองลงไปที่พื้นตรงหน้าต้นโพ ถุงอาหารที่หายไปปรากฏขึ้นตรงนั้น ถุงมันขาด ข้าวเหนียวขึ้นราเป็นขุยสีเขียว น้ำเต้าหู้เปลี่ยนเป็นสีดำข้นคล้ายเลือด แมลงบินตอมเต็มไปหมด จู่ๆเสียงหนึ่งก็กระซิบข้างหู คืนนี้ไม่ใช่แค่มาส่งของ แต่เจ้าต้องอยู่แทนข้า ผมกรีดร้องลั่น รีบวิ่งกลับไปที่รถ พยายามบิดกุญแจสตาร์ท แต่เครื่องไม่ติด บิดยังไงก็ไม่ติด เสียงหัวเราะแหบต่ำลอยมากับลม <laughs> อยากกลับหรอ ช้าไปแล้วล่ะ ผมหันกลับไปมอง เห็นเงาดำๆหลายเงากำลังคืบคลานออกมาจากพงหญ้ารอบสามแพร่ง ใบหน้าแต่ละคนบิดเหวียว ดวงตาว่างเปล่า ราวกับเป็นดวงวิญญาณที่ถูกทิ้งลืมไว้ที่นี่ ผมหันกลับไปมองต้นโพอีกครั้ง มีเสาไม้ปักอยู่กลางโคนต้น ป้ายไม้เล็กเขียนด้วยสีแดงสดว่า พิชยะ เสียชีวิต 13 กรกฎาคม 2564 เวลา 23:59 น.นั่นมันชื่อของผม ผมตกใจสุดขีด หันไปมองนาฬิกาข้อมือ ตอนนั้นคือ 23:59 น.พอดีเป๊ะ ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง ทุกอย่างมืดลงทันที เหมือนโลกดับไฟ ผมไม่รู้ตัวเลยว่า ล้มลงตรงนั้นหรือหายไปตอนไหน เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ผมมองเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างต้นโพกำลังมองดูไรเดอร์อีกคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดตรงสามแยกจุดเดิม เขากำลังมองหาบ้านปลายทาง กวาดตามองรอบๆด้วยความงุนงง เหมือนผมในตอนนั้นไม่ผิดเพี้ยน ผมยิ้มและพูดเบาๆในความเงียบ สวัสดีครับ พี่มาส่งของเหรอ ขอบคุณนะ ผมรออยู่ นานแล้ว เสียงกระดิ่งดังขึ้นเบาๆ กริ๊ง